มาจ้าเพื่อนๆจ๋า มากินส้มตำด้วยกันนะเพื่อนๆจ๋า ผมมีของกินหลายอย่างนะเพื่อนๆ นี่ ไก่นะเพื่อนๆ เห็นไหม ไก่น่ารับประทานมากเลยเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นหมูทอด หมูทอดมันจะดำไหมเอ่ย <laughs> เพื่อนๆช่วยดูหน่อย มันจะดำไหมเอ่ย เนาะก็มารับประทานด้วยกันเนอะเพื่อนๆผักก็มีหลายอย่างอยู่ อันนี้เขาเรียกผักอะไรเนาะนี่ มันทรงๆเหมือนตุ้งเปล่า จะเป็นตุ้ง ที่ยังต้นเล็กหรือเปล่าเนาะไม่รู้จักเฮ้ยน่าจะเป็น นี่เขาเรียกอะไรเนาะเคยขายผักมาก่อนเนาะ ต้นขาวๆเนี่ยเขาเรียกอะไรเนาะผมก็จำไม่ได้ ตัวเองก็เคยขายผักมาก่อนนั่นแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ ก็มารับประทานด้วยกันนะเพื่อนๆ วันนี้มีกับข้าว นี่คือกับข้าวเช้าของเรานะครับ เพื่อนๆ นี่มีขนมจีนด้วย แล้วก็หากกินขนมจีนไม่อยู่ท้อง ก็มีข้าวมาเสริมด้วยนะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ มี ไก่มีเนี่ยเนาะประชาสัมพันธ์หมดแล้วล่ะ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าอย่างนี้นะเพื่อนๆ ผมมีกฐินอยู่กองหนึ่ง ใครจะ อยากได้กฐินสักกองไหมเพื่อนๆ แหม พอพูดเรื่องกฐินนี้เพื่อนๆหนีหน้าออกเลยนะ เป็นกฐินแบบนี้จ้าผักกฐิน กองหนึ่ง เพื่อนๆอยากจะได้สักกองไหมกฐินกองนี้ นะเพื่อนๆ ก็ร่วมรับประทานข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆนะกินข้าวด้วยกันนะเป็นข้าวเช้าอย่างที่บอกนั่นแหละเพื่อนๆนี่แล้วก็กฐินกองหนึ่ง ไม่ใช่กฐินนั้นนะเพื่อนๆไม่ใช่กฐินทำบุญของกฐินนะเป็นกฐินแบบนี้นะอย่าเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวว่าเอ๊ลุงเนี่ย จะเอากฐิน มาให้ช่วยทำบุญอะไรทำนองนั้นนะไม่ใช่นะเพื่อนๆเป็นกฐินอย่างนี้ยอดกฐินนี้ฝักกฐินอ่อนๆเลยเพื่อนๆนี่ จะกินกับตำบักฮุงแล้วก็ไก่ย่างแล้วก็หมูทอด เนาะเพื่อนๆ ส้มตำปูปลาร้าเนาะเพื่อนๆเนาะ จัดไปเนาะเพื่อนๆนี่ มาเพื่อนๆขออนุญาตกินมือนะ เพราะว่าล้างมาสะอาดแล้วล่ะ ล้างมาสะอาดแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะกินให้เพื่อนๆดูสักคำหนึ่งเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากจะเห็นว่าเราทานส้มตำอร่อยไหมในทำนองนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ มาบนี่เลยจ้ามืออย่างนี้แหละจ้า แซ่บ แล้วก็เอาข้าวปุ้น ส่วงปะส่วงปะ ไปขาย ตลาดเช้ามันค่อนข้างจะง่วงนอนทุกคน เราก็จัดส้มตำนี่แหละ จัดจาดเข้าไป มันจะได้ส่วงปะส่วงปะ เนาะ จะได้ส่วงปะส่วงปะ ผมกินอย่างนี้นะทุกคน เพื่อนๆ ผมกินอย่างนี้นะ ผมกินไม่เลือกหรอก ผมเป็นคนที่กินของไม่เลือก ไก่ยงไก่ย่างนี่ก็ผมก็กินได้ หมูทงหมูทอดผมก็กินได้ ผมเป็นคนกินง่ายที่สุดเลยนะเพื่อนๆ ไก่ยงไก่ย่างผัดกะเพรา หมูทรงหมูสับอย่างเงี้ย ลุงกินได้ทุกคน ผมกินได้ ผมเป็นคนกินของที่ไม่เลือก เป็ดย่างเป็ดพะโล้นี้ผมก็กินได้ทุกคน ผมเป็นคนที่กินง่ายมาก หมูหงหมูหันนี่ผมก็กินได้ ผมเป็นคนกินของไม่เลือกหรอกทุกคน แซ่บๆทุกคนแซ่บๆ ชื่อผักอะไรเนาะเนาะ กล้วยเล้งหรือเปล่าเนาะ เอาใครรู้จักช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ ต้นสีขาว อ๋อเพื่อนๆ มาครับมา มา มา มารับประทานด้วยกันนะเพื่อนๆนะ รับประทานข้าวเช้ากับผมนี่แหละมา ครับผมขอบคุณในการรับชมนะครับผม วันนี้ก็ขอแค่นี้แหละครับผม